90 นาทีจากนี้คือ 90 นาทีที่เราจะต้องเป็นแชมป์เล่นแบบแชมป์ดุดันตลอด 90 นาทีเอาแชมป์กลับบ้านเราตั้งสมาธิด้วยกัน 1 2 3
ขอเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมด้วยนะครับ อาสาสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแผงเหลือส่งเสียงหน่อยเลย โอ้โห
และต่อไปจะเป็นการเชิญถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลไฮลักซ์รีโวครับ ขึ้นสู่แท่นรางวัลนะครับขอเสียงปรบมือให้กับอภิเชษฐ์พุทธาน และลำดับต่อไปครับจะขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมอบเหรียญรางวัลให้กับทีมชนะเลิศซึ่งได้แก่ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ3 ปีหลังเข้าชิงทั้ง3ครั้งนะครับและเป็นแชมป์2ครั้งติดต่อกัน ปีนี้กำลังไล่ล่า3แชมป์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทำได้เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ นี่คือแชมป์ฟุตบอล รีโวครับสมัยที่7นะครับซึ่งมากที่สุดแล้วนะครับในประวัติศาสตร์ของถ้วยใบนี้น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับหมายเลข21นะครับที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนนะครับนั่นคือสุพนัทเหมือนตา มาซาทาดาอิชิครับ กุนซือที่พาทีมคว้าแชมป์มาแล้วทั้งหมดตอนนี้นะครับ5แชมป์ ยังเหลืออีกหนึ่งถ้วยแชมป์นะครับรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยมอบเงินรางวัลสำหรับทีมชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลไฮลักซ์รีโวครับ 2022/23 และเชิญตัวแทนรับมอบนะครับ ผู้รักษาประตูระดับตำนานของสโมสรและทีมชาติไทยศิวรักษ์เทศสูงเนินรับเงินรางวัลให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นจำนวนเงิน5 ล้านบาท ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และตัวแทนของสโมสรบุรีรัมย์ นั่นก็คือนฤบดินทร์วีรวัฒโนดม และนะครับทีมชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลไฮลักซ์รีโวครับ 2022/23 ได้แก่สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์ กวาดแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือแชมป์สอดเปล่าโอเล่ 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 กูคือแชมป์สอดเปล่า
จับมือเดินเคียงกันไป ด้วยหัวใจผูกพัน จะอยู่เป็นกำลังของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น